สวัสดีครับนี่ร้าน runalarm นะครับ อันนี้เป็นคลิปนอกสถานที่นะครับ มาติดตั้งสัญญาณการขโมย two way นะครับ กับนินจานะครับโอเค อันนี้ล็อกแบบมีเสียงนะครับ อันนี้เป็นรถของคุณดักนะครับ อันนี้เราล็อกแบบมีเสียงเนี่ยใครมายุ่งเนี่ยรถมันจะร้องนะครับ มันจะแจ้งเตือนที่รีโมทนะฮะ เห็นไหมมันจะมาแจ้งเตือนที่รีโมทเรานะครับทำให้เรารู้ความเคลื่อนไหวของรถเราไม่ว่าใครจะมายุ่งรถเรายังไงนะครับ แล้วก็ โหมดปิดเสียงปุ๊บในกรณีที่ว่าเราไม่ต้องการให้ เกิดเสียงรบกวนนะครับ กับคนรอบข้างนะครับเราล็อกกดแบบปิดเสียงนะครับ เวลาใครโดนเนี่ย เสียงนี้มันเสียงมาจากตัวรีโมทนะครับ แต่ตัวรถเนี่ยจะมีแต่ไฟขึ้นนะครับ นะฮะเห็นไหมก็คือตัวรถจะหยุดไปแล้วนะครับ แต่ตัวรีโมทก็คือจะร้องเตือนก่อนนะครับ แต่ถ้าโดนต่อเนื่องปุ๊บเนี่ย ถ้าโดนต่อเนื่องปุ๊บเนี่ย ตัวสัญญาณจะเปลี่ยนเสียงเป็นอีกเสียงหนึ่งทันทีนะครับ แล้วก็จะมีการร้องการสั่นที่นานขึ้นและดังขึ้นนะครับ แต่ถามว่ามันป้องกันขโมยได้ไหมนะครับ ก็คือถ้าเราโดนแทงรูกุญแจนะครับ อันนี้เป็น กุญแจนะครับ แทงเข้าไปที่รูกุญแจเราปุ๊บมืดนิดนึงนะครับ มันจะดีดเป็นระบบมีเสียงอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะล็อกแบบปิดเสียงอยู่ก็ตามนะครับ และเขาไม่สามารถสตาร์ทรถเราได้นะครับ ถ้าดูจากคลิปอื่นๆแล้วเนี่ยคือจะไม่สามารถสตาร์ทรถเราได้นะครับ แต่ตรงนี้ รบกวนเกรงใจเขานิดนึง <laughs> ค่อนข้างที่จะมืดแล้วนะครับนะฮะโอเค อันนี้ก็อาจจะสอบถามคุณดักนะคุณดักไปไหนนะ คุณดักไม่อยู่แล้วคุณดักแอบไปแล้วนะฮะคุณดักบอกว่าไม่อยากให้สัมภาษณ์นะครับคุณดักอายกล้องนิดนึงนะครับโอเคไม่เป็นไรครับยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับครับ